สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทวดี บุญหวัง เลขที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา วงศรี เลขที่ 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวทัศนี สลับศรี เลขที่ 8
นวัตกรรมอย่างแรกที่จะมานำเสนอนะคะ คือตู้กดของเซเว่นค่ะ เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ยกระดับบริการให้มีความสะดวกและทันสมัยมากขึ้นค่ะ ตู้กดของเซเว่นนะคะ เป็นนวัตกรรมบริการหรือ Service Innovation เพราะลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องรอพนักงานหรือเข้าคิวที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวเรามาแสดงตัวอย่างกดนะคะ จะมียกตัวอย่างการกดนะคะ เราเลือกสิ่งที่เราชอบนะคะ หรือสิ่งที่เราอยากจะกิน เนี่ยค่ะ เราเลือกเป็นน้ำ แล้วก็เลือกวิธีการชำระนะคะ เราเลือกเป็นเงินสดนะคะ นี่นะคะ เราก็สอดไปนะคะ มันจะมีช่องอยู่ค่ะ เราไม่สะสมนะคะ มาดูค่ะ เราจะมาบอกข้อดีของตู้นี้นะคะ คือสะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องรอ คือสามารถทำเองได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูนวัตกรรมที่สองกันนะคะ
Next.
นวัตกรรมที่อย่างที่สองนะคะ ที่เราจะมานำเสนอคือ เครื่องวัดความดันอัจฉริยะนะคะ ที่ใช้งานง่ายทั้งสะดวกสบาย แล้วก็ช่วยดูแลหัวใจของเราได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่เครื่องนวัตกรรมที่แบบสมัยเก่านะคะ ที่แบบใช้แบบมือบีบหรือหมุนวอลเอานะหมุนวอลเอานะคะ แต่มันเป็นเครื่องดิจิทัลแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือเอามือวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือสอดเข้าให้อยู่ในระดับหัวใจ แล้วก็เอาให้แน่นพอประมาณนะคะ กดปุ่มตรงนี้ ปุ่มสตาร์ท ตึม รอผลแค่ 1 นาทีนะคะ สบาย เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารอดูนะคะ มันก็จะมีเครื่อง มันจะมีใบอย่างนี้มานะคะ แล้วก็ฉีกออกมา มันจะมีบอกค่าหัวใจ ค่าความดันของเรานะคะ ว่าความดันเราเป็นยังไง แล้วอย่างสุดท้ายนะคะ คือข้อดีของมันคือหนึ่งไม่ต้องไปอนามัยให้ยากนะคะ เราเพียงมีเครื่องตัวนี้เราก็สามารถวัดความดันเองได้ตามสบายใจนะคะ เราไปดูนวัตกรรมที่สามกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
Next.
นะคะนวัตกรรมที่3นะคะนั่นคือนวัตกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นนวัตกรรมการเข้าลงทะเบียนระบบของการใช้ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงษ์นะคะ เป็นระบบการสแกน QR code นะคะ จะใช้ด้วยความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็งดความสัมผัสปลอดภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้เป็นตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามายกตัวอย่างการใช้งานกันเลยนะคะ นี่นะคะอย่างแรกนะคะ เราเปิดโทรศัพท์นะคะแล้วเราก็กดสแกนตรงนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะมันจะเป็นลิงก์ขึ้นมา แล้วเราก็ใส่รหัสนักศึกษาหรือรหัสประจำตัวบัตรประชาชนก็ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะเราก็กดว่าไม่ใช้บริการคอมพิวเตอร์นะคะ นี่นะคะ กดดำเนินการค่ะนี่ค่ะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ข้อดีของการใช้เป็นระบบสแกนนะคะ คือปลอดภัยนะคะ แล้วก็ สะดวกรวดเร็ว แล้วก็งดความสัมผัสจากคนอื่นนะคะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ